้อพี่น้องมีกำโพกกำนองล่ะเชา,าหน้าค่ายตัวน,นี้เฮาอยู่เงินไอเตียงว่บาวุ่นเลยเงินครัว <laughs> ว่าวุ่นเลยยังบวกเข้าในก็นได้แล้วเฮาเฮ็ดสีเฮาสีเฮ็ดก็ได้ไปนั่งท่าเ,เป็นพิเศษ,เศษปิงป่าตัวใหญ่ๆพี่น้องเออเฮาสีลวกดอกจะป่นจักกะจันเนาะเพคนบรเคยกินจักกะจันสบายดีก่อน <laughs> มืดนาะม่ตื่นบ่แจ้งอยู่ดอกไฟถึงอยู่ายดีพี่น้องอาจะกัะจันโอ้ยเดี๋ยวอาจารย์ นอาจากตื่เดแบบขอสมมาสมมาบางเรื่องกที่ผ่านมาแบบอามีสิ่งท <deve ck> <Trustee> ี <tama> ่ทำใหประทุกใจเพึ่นเห็นัหนมันราคาดีใจอะใจแปากาใจพูดแม่ยนใ้พูด

อ <ว boundaries. S 1> ันนี้คือเงินเดือนเดือนแลกของน้องล่าเขาก็ให้โฉบตามเมื่อตามแห้งเขาเนาะเบอาเื้อผ้ากีฬานจมได้ละพาเบียอนไหม โอเคนี okay, mm ่ก็ได้เป็นอะไรที่นะใช

Okay. <laughs> อมันทคือเราบุญพ่อแม่เรามีพ่อแม่เาต้องมีคนที่เราต้องนับถือแต่งมีท่ใ้ึกษาเราเราก็มีแต่น้องนานงาาปเน้ยไปางนเออจ้าขับแม่เ่อ อันนี้ได้มาบัดนี้เด้อแต่งนี้ต่อไปเลยตั้งฟังใจก็เดียวอ้าวอ่ะไปเฮ็ดกินบัดนี้ <laughs> เคยเฮ็ดแต่เือเนาะพี่น้องเนาะอันนี้กคค็คือครั้งแรกคือครั้งแรกของน้องล่าที่ได้เฮ็ดได้สื่อสารว่าน้องล่าเขาลบนับถือเอ,อื้อยละไอ้สัมพ่อแม่ผู้หนึ่งสัมพ่อแม่ผู้หนึ่งเนาะเฮากับเพราะว่าน้องล่ากับเหลือไปแล้วกันยังเหลือแต่อายและกับเอื้อไภรนี้ที่เบึ่งเงและคอยซัพพอร์ตและกะเป็นห่วงเป็นยายน้องล่า ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ได้เฮ็ดเดี๋ยวตอนนี้กับน,น้องหลาก,ก่ะกำลังเห็ดกินนะพี่น้องเดี๋ยวจะให้เบิ่งว่าห้าเห็ดยังกินนี่อันนี้ก็คือข้าวผัดของเด็กๆแล้วก็อันนี้คือแจ่วหอยครงเ้าที่เ้าจะเฮ็ดกินนี่พี่น้องกำลังรวกข้าวปุ้นลวกเป็นมัดเลย เมื่อกี้นี่เสียงโบได้ยินเนาะเพราะว่าเฮาอาจจะโบได้พากันเบาดังเพราะว่าใช้โทรศัพท์หน่วยนี้แม่เอาโบไม,ไม่ไม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาจะให้เบิ่งพักกับว่ามีอยังนงอือพักกับเฮานพักนี่ก็แม่เฮาไปเอาอยู่ยสวนสวนของเอืย๋ย และนี่หอยหอยคลางจะเป็นหอยเวียดนามพี่น้องโบเมนของไทยเพราะว่าของไทยถ้าเป็นของไทยจะแพงกว่านี่อันนี้จะเป็นของเวียดนามโลหนึ่งสามสิบแปดพันกีบกับสิบตุ๊กอยู่ประมาณหกสิบบาทต่อกิโลอาเดี๋ยวน้องลาขอจบไลฟ์สดเนาะเพราะว่าน้องหลาจะไปเฮ็ดกลิ่นก้อนบายบายขอขอบใจที่เข้ามาเบิ่ง